Okay, let's go.
ฝุ่นเยอะด้วย
อ่ะตอนนี้ฝุ่นเยอะเป็นยังไงบ้างคะเอาเร็ว
ใช่
ฝุ่นเยอะเป็นอืม
มันมันสำคัญไง
ใช่มันก็จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะก็อุ๊ย ก็ฝุ่นเยอะมากๆเลยทุกวันนี้ตอนแรกหนูกลับไปอยู่เชียงใหม่มาแล้วก็เพิ่งกลับมาตอนแรกเอ่ออากาศดีมากที่เชียงใหม่พอกลับมากรุงเทพปวดหัวแสบจมูกอะไรเงี้ยต้องกินยาแก้แพ้ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
จริงๆก็ อืมนิดนึงใช่
อ่ะอย่างเราหนักขนาดไหนบ้างอาการอาการเรา
มัน ของหนูเอ่อ หนักไหมล่ะ ก็หนักอยู่ค่ะเพราะว่า <clears throat> ถ้าสมมติว่ามาเจอฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอย่างอย่างวันเนี้ยต้องกินยาแก้แพ้ตั้งเช้า แล้วก็เย็นกลับไปกินอีกรอบไม่ถ้าถ้าขาดกิน เม็ดหนึ่งอ่ะก็เรียบร้อยแล้ว
แล้วหนูไม่นอนไม่ง่วง
มันเออ
ไม่เอฟเฟกต์เลย
มันคือมันต้องเว้นประมาณถ้าจำไม่ผิดที่หมอบอกล่ามคือสิบสองสิบสองชั่วโมงหนึ่งเม็ดแล้วสิบสองชั่วโมงแล้วก็อีกหนึ่งเม็ด
มันไหวไหมเพราะฝุ่นมันหนาแน่นทุกวัน
มันตอนนี้มันยังไหวอยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกเนาะกินยามันก็เป็นปลายเหตุอะไรเงี้ยแต่ก็
มันกระทบ กับงานเราไม่ได้ว่าสถานที่ไป เอาดอมั่งอะไร
ก็กระทบค่ะจริงๆแล้วกระทบแต่ว่า เอ่อล่า คือเหมือนแบบพยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยกินยาอะไรเงี้ยแต่จริงก็ มีผลกระทบเออมันไม่ดีหรอกมันไม่ดีหรอก
อันเรื่องเรื่องของเสียงเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่าโดนฝุ่นด้วย
เรื่องเสียง อย่างเรื่องเสียงก็ ไม่ได้อ่าก็ก็กระทบเหมือนกันแต่ว่า เอ่อ พยายามพาตัวเองไม่ไปเจอบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ล่าแพ้หนักๆมันก็จะเป็นแบบอ่าบุหรี่ที่เป็นมันมีควันเผาไหม้บุหรี่ผัดข้าวอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็มีเหรอ
ผัดข้าวอะไรเงี้ยสองอย่างเนี้ยคือแบบแย่มากเออเจอแล้วจะแย่มากแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยเจอเพราะว่า หลังจากแบบ เอ่อเหมือนคอเอาออกไปว่าแบบเราแพ้อะไรเงี้ยเหมือน แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พยายามปรับตัวเออซึ่งล่ารู้สึกว่าแบบขอบคุณมาก
แต่ว่าแฟนๆก็ช่วยช่วยเราด้วย
ช่วยค่ะทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งคนบางงานมันก็ไม่ได้มีแค่แฟนคลับเราอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเหมือนเขาก็เข้าใจ อ่าอาชีพนี้มากขึ้นว่าแบบคือเราร้องเพลงหนึ่งชั่วโมงอ่ะ มันสูดเข้าตลอดอะไรเงี้ยเออเขาน่าจะเก็ตขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยปรับตัวตามเราเหมือนกัน
อย่างนักร้องเสียงมันเหมือนสมบัติ
ใช่เราปกติเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แหกเข้าไปใหญ่
แอบเลย
มีค่ะจริงๆแล้ว ของล่าล่าที่ล่าทำมาตลอดก็คือ เวลาโชว์อะล่าจะไม่ค่อยดื่มน้ำเย็นซึ่งไม่แน่ใจว่ามันช่วยไหมแต่ทำอย่างเงี้ยมาเป็นรูทีนมาเป็นนานละก็ไม่รู้นะกินน้ำเย็นมันอาจจะ ช็อตเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูหนูไม่ค่อยกินน้ำเย็นเวลาโชว์จะเป็นน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ หมั่นวอร์มเสียงเยอะๆเมื่อก่อนไม่ค่อยวอร์มหลังๆอะเริ่มวอร์ม แต่ว่าพองานน้อยลงก็ไม่ค่อยได้วอร์มละคนละงาน
ไม่เราทำเพลงไง
เราทำเพลงอยู่ซุปทำเพลง
คนละ หยอกก็ก็ปรับตัวค่ะก็ healthy ดีใช่ค่ะ
อาฝากถึงแฟนๆหน่อยที่เป็นห่วงเราอ่ะ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังยังอยู่ค่ะแล้วก็ ฝากติดตามด้วยค่ะกับเส้นทางใหม่ของซาร่านะคะล่าย้ายมาอยู่ Love Is ไม่ไกลไม่ไกลจากมาเนาะก็
ค่ะ
เหลื่อมๆกันแล้วก็
เหมือนกัน
แต่ว่าอยากอยากบอกอย่างหนึ่งคือ ไม่ไม่แน่ใจอยากถามเหมือนว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบติดภาพ sarahsalola เป็นแบบเดิมหรือเปล่าแบบ
อ่า
นึกถึง sarahsalola ก็จะเป็นเพลงแบบ เพลง
เพลงเศร้า
เฮ้ยมัน
ช้าช้า
จริงเหรออ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวล่าปล่อยเพลงเร็วเลย
เราจะเต้นใช่ไหม
โอ้
เออเต้น เออโชว์ step ดูเราต้องเป็น
โชว์สเต็ป
member ลับของพิกซี่ละ
เออ
อืมอย่าไปทำ หนูเคยลองแล้ว
ไม่ได้เอ้า
แล้วมันเป็นยังไง
ได้ไหม
เอาด้วย
มันไม่ได้ มันมัน
ไม่ปฏิเสธด้วย
มันไม่ได้ที่แปลว่าแบบมันไม่ได้อะ
ลองไหนลองขยับตัวซิมีจังหวะไหม
ขยับยังไม่ถูกจังหวะเลย ทุกวันนี้ยังดูพี่นนท์อยู่เลยดูคลิปพี่นนท์ทำตามอยู่เลย
นี่ไงต้องลายเซ็นใหม่เราต้อง dance แล้วนะ
อ
เออ
ลายเซ็นใหม่เราต้อง dance แล้วนะ
ืมพี่ชื่ออะไรนะคะ หนูจำนะ
ไม่มันก็มีเห็นบอกว่าจะเป็นเพลงเร็ว
อ่า
เออ
เออ
ก็เป็นเพลงเร็วแต่เราค้นพบอย่างหนึ่ง
ว่า
ว่า เราเวลาเราขยับร่างกายเยอะเราไม่ค่อยอ่ามันไม่มันไม่ได้
เออ
เราอาจจะแบบอย่างนี้ได้
มันไม่สนิทมันไม่สนิทกับร่างกาย
ไม่สนิทอย่างแรง
หรือหรือเราจะลองปล่อยผมแล้วสะบัดผมดู
ใช่ อืม ไม่ work
เหมือนแบบมาเบลเหมือนมาเบลอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่เคยลองแล้ว
ก็เดี๋ยวเป็นแบบ
เพลงเร็วเราเป็นแบบไหนเพลงเร็วจะเป็นแบบ
ของเราอ่ะไม่ถึงกับเป็นเพลงเร็วแต่ว่าเป็นเพลงที่
โยกโยก
โยกโยกอ่ะ medium เรามี reference เป็นพี่นนทนนท์เราก็จะแบบอ่ะ
เออ
อ่า
ไอพี่ติดต่อโดมให้ไหมให้มาสอนเต้นแบบ
อะไรประมาณนี้ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยไม่เป็นไรเหมือนอ่ะแต่ว่า
เออโอเคอ่ะ
คร่าวๆก็คือเหมือนกับว่า กับ Love Is ก็คือเหมือนที่พี่จิ๊บบอกก็คือ ลายเซ็นใหม่เลยเนาะก็
อ่า
คือทุกคนจะติดแบบเดิมก็จริงๆล่าไม่ติดหรอกแต่ว่าเราอยากล่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าล่าสามารถทำมุมอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยแบบดนตรีมันอาจจะมีความแบบเท่ขึ้นหรือเปล่าขยับมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปทางแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยหรือเปล่าเขาจะไปรู้
เออ อ่า อ่า
ได้ดูเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
อะไรนะ
ได้ดูเมื่อไหร่
จะได้จะได้จะได้คุยกันเมื่อไหร่เพลงนี้
ได้ฟังเมื่อไหร่
ยังเคยพยายามแต่งเนื้ออยู่ตอนนี้
อ้าว
กลางปีกลางปี
ยังเป็นศูนย์อยู่เหรอ
กลางปี
กลางปีเหลือเวลาอีกตั้งประมาณสี่เดือน
อ่
เออ
เออยังได้อยู่
า
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ออกไปจะแต่งได้เลย
อืม
ศูนย์จุดเลยฮะ
อยากฟังไหมโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
อ่า
เออ เอามาสิ
สุดท้ายเป็นไป
พูดเล่น <laughs> จริงๆไม่มีอะไรเลย
อ่ะสุดท้ายให้ฝากของแฟนๆอาจจะแบบต้องรอนานนิดนึง
เราคอยอยู่
โอเค ก็ จริงๆก็อย่าไปอย่าไปเขาเรียกอย่าไปโฟกัสถ้าเราไปโฟกัสอ่ะมันจะนาน
เออ
ก็เรื่อยๆไปเดี๋ยวปุ๊บไม่ต้องพอไม่โฟกัสปุ๊บเอ้ยเพลงซาร่าออกแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็จะพยายาม run โซเชียลแล้วก็ทำอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า รันโซเชียล
โอเคนะ
เรายังอยู่นะ
เรายังอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ไม่เชิงติดแต่แบบ
ไม่ได้เติมเน็ต
เอ้ยเราไม่
ไม่ไม่ได้เติมเน็ต
คือเรารู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ล่าแบบเล่นโซเชียลหนักมากๆแต่ว่าเอ่อกับใช่ดีท็อกไม่หน่อยหรอกประมาณปีกว่าๆแล้วแหละ คือเหมือนแบบว่า
ลืม password ป่ะลูก
หนูจำ password ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะ
เน็ตหมด
เออเน็ตหมด
เน็ตหมด
เหมือนกับว่าเราเรารู้สึกว่าเราอยากพักเรื่องการเสพคอนเทนต์หรือว่าแบบอยากพักจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้กำลังสังเกตอยู่ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเออก็พยายามกลับไปเล่นค่ะแต่ว่าอาจจะไม่มีแบบ พยายามลองเต้นด้วยนะใน TikTok อะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงลายเซ็นใหม่เนี่ยแหละลายเซ็นใหม่
แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ไงเนี่ยจริงๆล่าเต้นไปแล้วทุกคนไม่เห็นไง engage ไม่ขึ้นไงแสดงว่าไม่ work
เราบอกชื่อ TikTok เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวให้คนไป
ซาร่าจุดซาโลล่านะคะ
เออ
เราจะเต้นให้ดู
เย็นนี้เต้นแน่
เออ
พี่ชื่ออะไร
เอาเลยวันนี้เอาเลยเดี๋ยวพี่รอทำ
ไม่เอา
challenge เลย
เออ
เดี๋ยวพี่ทำ challenge ใช้แผ่นเสียงสนิท
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
อาจจะรักกันนะลูกนะ
เออ